มาครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ดแกงผักอีหุ่มใส่ปลาข่อนะครับเนาะ ได้ผักอีหุ่มกับปลาข่อมา เดี๋ยวแกงใส่กันครับ ก่อนอื่นเราก็ปอกผักอีหุ่มก่อนครับ ขั้นตอนนี้ผมถือว่าเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดสำหรับผมครับ เฮ็ดบ่ค่อยเป็น <laughs> ปอกยากครับ พอปอกผักอีหุ่มแล้วแล้ว เราก็มาเตรียมเครื่องครับ เตรียมเครื่องแกง ตำพริกแกงครับ มาซอยหอม ซอยตะไคร้นี่แหละครับ เตรียมพริก เตรียมเครื่องแกงที่เราสิใส่นี่แหละครับ เตรียมแล้วแล้วเราก็เอาไปตำนะครับเนาะ ตำละเอียดดีๆ แน่ เพราะว่ามันเป็นแกงเนาะ ตำสิละเอียดแน่จักหน่อย พอได้เครื่องแกงแล้วเราก็ไปคั่วครับ คั่วให้มันได้ที่หอมๆ คั่วเครื่องหอมๆ ครับ พอคั่วเครื่องแกงได้ที่แล้วเราก็เติมน้ำลงไปครับ เติมน้ำลงไปเนาะ เทน้ำลงไป ระหว่างรอน้ำเดือดผมก็ทำความสะอาดปลาเนาะ ปลานี่ให้เพิ่นสับมาแต่ตลาดแล้วเรียบร้อยครับ ง่ายดีทุกมื้อนี่ รอน้ำเดือด น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาลงไปครับ ใส่ปลาลงไปก่อนเลยครับ ใส่ปลาแล้วก็รอให้ปลาสุกครับ พอกะว่าปลาสุกแล้วเราค่อยใส่ผักอีหุ่มครับ ใส่ผักอีหุ่มลงไป ผักอีหุ่มที่เราเตรียมปอกไว้แล้วครับ ให้ปลาสุกหรือว่าปลาใกล้สุกกะเบิ่งเอาครับ กะเบิ่ง แล้วพอเราใส่ผักอีหุ่มลงไปแล้วนะครับ ก็รอให้มันสุกแหน่จักหน่อยหนึ่ง บ่ต้องให้มันสุกหลายนะครับเด้อ ถ้าผักอีหุ่มเริ่มสุก เราก็ค่อยปรุงรสนะครับเนาะ ขั้นตอนต่อไปปรุงรสครับ แล้วก็ปรุงรสครับ นี่ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป รสดีครับ ผงชูรส ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายเด้อครับเด้อ <laughs> ขาดบ่ได้ครับ ปลาร้าแซ่บ ปลาแดกนัวเฮา แซ่บๆ คือเก่า แล้วก็ปรุงรสตามที่เราต้องการแล้วครับผม ไผมักจั่งใดก็ใส่จั่งซั้นครับ ปรุงรสแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม แกงผักอีหุ่มใส่ปลาข่อครับผม แซ่บๆ ครับ